หลายอย่าง ก็เลยสร้างบารมีสร้างบุญ และหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในพรรษา ขลังมาก <laughs> หนึ่งนะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นชาวพุทธ สิ่งที่เราควรจะกำหนดจดจำเลยคือคำทำตามหน้าที่ของชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชนเต็มตัว สิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรทำนะ คือการทำบุญ แต่ก็จะมีคำพูดอีกแหละว่า เราเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้าน เราเป็นพุทธ เราไม่จำเป็นต้องไปวัด เราไม่ต้องไปทำอะไรหรอก เราเป็นชาวพุทธ ถือแต่หลักคำสอน เป็นคนดีก็พอ ถูกไหมคำนี้ ถูก แต่อย่าลืมว่า เราอยู่บ้านและเป็นคนดีก็พอ ก็เปรียบเสมือนเราอยู่เฉยๆ หรือเปรียบเทียบอยู่บ้านไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนหรอก อยู่บ้านอยู่เฉยๆ ก็ถือว่าทำดีแล้ว อย่างนี้เนี่ยเราเกิดมาเสียชาติเกิดนะ ถ้าจะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนั่งอยู่เฉยๆรอวันตายนี่เกิดมาทำไม เกิดมาหาสวรรค์วิมานอีหยังเกิดมาอยู่ซื่อๆ เฮาพิการติ ไม่ค่ะ มีครบ แขนก็มี ขาก็มี มีสมบูรณ์หมดเลย เอาเรามีสมบูรณ์หมดเลย แล้วเราก็ไม่ทำความดีป่ะ แล้วเราก็ไม่ทำอะไรติ ไม่ อยู่เฉยๆ เขาก็บอกว่าได้บุญ วัดก็ไม่ต้องไปหรอก บุญก็ไม่ต้องทำ บริจาคก็ไม่บริจาค อยู่เฉยๆ ก็ได้บุญแล้ว ถ้าเราอยู่เฉยๆ ก็ได้บุญแล้วนี่ ศพ ซากศพที่เขาฝังก็ได้บุญสิ หรือคนนอนอยู่เฉยๆ อย่างเช่นคนพิการ พิกลพิการก็ได้บุญหมดสิ ถูกไหม จริงๆ แล้วองค์ประกอบแห่งบุญคือการพูดดี ทำดี คิดดี ไม่ได้หมายถึงไม่พูดอะไรเลย เป็นใบ้ก็ได้บุญ หรือไม่ได้หมายถึงอย่าคิดอะไร เพราะว่าตอนนี้สมองเลอะเลือน จำอะไรไม่ได้สักอย่าง นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร ก็พิการนะ ก็เดินไม่ได้ อะไรอะไรก็ทำไม่ได้สักอย่าง นั่งอยู่เฉยๆ จริงๆ อยากจะทำอยู่มันทำไม่ได้ เหมือนซากศพ เหมือนศพที่รอวันเผาเลยนะ ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราอยู่เฉยๆ อะ ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย คือเป็นมนุษย์ต้องสร้างบุญบารมี เป็นมนุษย์ต้องสร้างบุญสร้างบารมี เป็นคนโดยเฉพาะเป็นคนพุทธอะต้องสร้างบุญบารมี ถ้าเราทำดีบวกทำบุญเราก็จะได้ความดีและก็ได้บุญ ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็จะได้อยู่เฉยๆถ้าเราทำชั่วเราจะได้บาป ทำชั่วจะได้บาป ทำดีก็ได้บุญ อยู่เฉยๆก็ เฉยๆบุญไม่เต็มไม่ครบองค์ประกอบ ก็เหมือนเรา ทานอาหารทานข้าว ก็เหมือนกับเราทานอาหาร ทานข้าว ถ้าเราทานแต่ข้าวเปล่าๆอยู่ได้ไหมอยู่ได้ มีกำลังอยู่ได้ แต่ ไม่มีวิตามินที่เสริมสร้างร่างกายให้อุดมสมบูรณ์ กินอาหารเปล่าๆ แต่ไม่มีวิตามิน ไม่มีแร่ธาตุต่างๆช่วยให้เราอุดมสมบูรณ์ขึ้น เราก็จะได้กินแต่ประคองชีวิต อยู่เฉยๆ แต่ถ้ากินเหล้าเมาสุราเรากำลังเอาสารพิษเข้าสู่ร่างกาย ถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับคน แนวดีไม่ยอมใส่ตัวเองแต่เอาแนวชั่วมาใส่ เช่นอบายมุขดื่มเหล้าเมาสุรานำสารพิษเข้าสู่ร่างกาย ก็เหมือนกับคนนี่แหละ อยู่เฉยๆไม่อะไรเลย ก็ไม่ได้บุญและก็ไม่ได้บาป แต่ถ้าทำความดีสร้างบุญบารมี เอาเหมือนทานข้าวที่มีกับข้าวกับปลามีวิตามินที่สูง เอาวิตามินมาบำรุงตัวเองทานผักทานข้าวทานอะไรที่มีวิตามินทำให้ร่างกายอุดมสมบูรณ์ก็เหมือนกับคนที่ทำบุญ บุญก็จะช่วยเสริมสร้าง ให้กับการดำรงชีวิตของเรามันดีขึ้น อะไรที่เราปรารถนาจะได้ประสบผลสำเร็จและอะไรที่ไม่ดีก็จะถูก ปัดเป่าหรือดันออกไป เบียดบังออกไปเพราะผลแห่งการทำคุณงามความดี ความดีกลายไปเป็นบุญบุญช่วยเป็นเหตุเป็นผลทำให้ชีวิตมันดีขึ้น แต่ ไม่อะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆ เราก็ได้แบบเฉยๆบุญและความดีก็ไม่ได้กับใคร จะดีคือการสร้างบุญบารมี นี่ไง ถ้าอยากให้ดวงดีหรืออยากทำดวงให้ดีนะง่ายๆเลยนะคือการ สร้างบุญสร้างบารมี การทำบุญ เป็นการส่งเสริมพลัง ให้มีมากขึ้น เสริมส่งมีพลังมากขึ้น วิธีการที่จะทำให้ดวงดี หนึ่งนี่นะ ทำบุญตามหน้าที่ของชาวพุทธ ทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร หาเวลาได้กรวดน้ำด้วย เมื่อคืนโยมโอนปัจจัยมาร่วมบุญ200 บาท โยมโอนมา200 บาท ขอเขียนแผ่นทอง2แผ่น เพื่อจารึกชื่อแล้วเตรียมเอาไป บรรจุประดิษฐานที่ฐานหลวงพ่อรวยสมปรารถนารวยทันใจ เราก็เลยว่าอ้าวเดี๋ยวเขียนให้นะโยม หลวงพ่อเจ้าคะ โยมสามารถกรวดน้ำได้เลย หรือว่าโยมจะไปรอกรวดน้ำในวันที่15ที่สร้างพระเจ้าคะ เราก็เลยว่าโยมได้โอนปัจจัยอธิษฐานจิตมาร่วมบุญแล้ว แผ่นทองเขียนแล้ว <coughs> โยม ได้บุญแล้วนะ เบื้องต้นน่ะ ถึงว่าหลวงพ่อยังไม่ถึงกำหนดในการหล่อพระเทพระ แต่โยมถือว่าโยมได้เสียสละได้บุญได้บารมีไปแล้วอ่ะ โยมสามารถกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลได้เลย กรวดตอนไหนเจ้าคะ สวดมนต์เย็นทุกวันไหม สวดมนต์เย็นทุกวันเจ้าค่ะ หลังจากที่สวดมนต์เย็น นั่งสมาธิแผ่เมตตา แผ่เมตตาเสร็จแล้วก่อนจะลากลับ ก่อนจะปิดบุญช่วงค่ำก่อนนอน นั่นแหละให้โยมกรวดน้ำ กรวดน้ำเสร็จแล้วถ้ามันดึกดื่นค่ำคืนลงไปข้างล่างไม่ได้ ก็เทที่กระถางต้นไม้อยู่บนบ้านนั่นแหละ เทลงตรงไหนก็ได้ แต่อย่าไปเทลงในที่สกปรกโสโครก หรือเก็บไว้ก่อนตื่นเช้ามาสว่างสว่างก็ค่อยนำน้ำลงไปกรวดลงแผ่นพื้นธรณีบอกนางธรณีในบุญที่เราทำนะโยมนะ อ่ะโยมเข้าใจโอเค <laughs> เพราะนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่สำคัญมาก เป็นหนึ่งในการทำให้เราดวงดี ทำให้เราดวงดีเลยนะ สอง หาเวลาว่างบ้างเถอะโยม หนี้เยอะค่ะหลวงพ่อ หนี้เยอะครับ จะต้องหาเงินใช้หนี้ งานมีเยอะเลย ต้องหาเงินไว้เยอะๆ เผื่อ แก่จะได้มีเงินใช้ นิยมไม่คิดถึงปัจจุบันที่นั่งอยู่เลยเหรอ คิดถึงแต่ นี่เราไปคุยกับคนบางคนเด้อ คนบางคนก็บอกว่า หลวงพ่อมหาน้อย นี่โยมขยันนี่ไม่ใช่อะไรนะโยมขยันเก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่ โยมอายุเท่าไหร่นี่45เป็นน้องหลวงพ่อมหาน้อย5 ปีหลวงพ่อมหาน้อยแก่กว่าเจ้าค่ะ คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> ยังไม่แก่หรอกโยมโยมยังอยู่ได้อีกนาน ห้ามตายนะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงิน ฮะ ทำไมหลวงพ่อ แช่งโยมแต่เช้าจังเลยคะ ไม่ได้แช่ง นี่เก็บเงินไม่ใช่เลยบุญก็ไม่ทำนี่เขาหล่อพระกันเขาโอนเงิน มาร่วมเขียนแผ่นทองบึ้มบึ้มบึ้มเพื่อที่จะร่วมบุญหล่อพระไม่ทำ ขอเก็บเงินไม่ใช้ตอนแก่ค่ะ แล้วเราคิดว่าเราจะอยู่ถึงแก่ไหมโยม เฮาสิอยู่ฮอดเฒ่าบ่เอา ภาษา ฝรั่งเศส เขาพูดเอาไว้ว่า แปลได้ไหมไม่รู้นะถามคนข้างๆเอานะ ภาษาฝรั่งเศสหลวงพ่อ10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีเล่นสาวบ่เบื่อ30 ปีนอนตื่นก่อนไก่40 ปีไปไห้มานั่งทอดขา50 ปีไปหน้ามานั่งทอดหุย60 ปีเป่าคุยบ่ดัง70 ปีตีละครั้งบ่ม่วน80 ปีหนักหนวกด่วนมาหู90 ปีพี่น้องมาหุ่มดูห้องไห้100 ปีเห็นเดียนหงายว่าแม่นไฟไหม้110 ปีบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่ตาย120 ปีแม้นไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ตาย ไม่เหลือ อายุเรามันไม่แน่นอนเลยนะ นี่เราจะเก็บเงินบุญก็ไม่ทำอะไรก็ไม่สักอย่างเที่ยวก็ไม่ไปเที่ยวรอเที่ยวตอนแก่เราเที่ยวตอนแก่เป็นยังไง ไปเที่ยวตอนแก่ไปปีนเขาวงพระจันทร์สิ 3,790 ขั้น ถ้าบอกว่าไปเที่ยวตอนแก่เช่นขึ้นไปไหว้พระบาทรอยพระพุทธบาทที่ เขาวงพระจันทร์น่ะ 3,790 ขั้นโอ้ยรอไปเที่ยวตอนแก่ ขึ้นไม่ได้ถ้าเขาบ่แบกขึ้นบ่ได้แน่นอน เราควรมีความสุขในปัจจุบัน ท่านให้แบ่งทรัพย์ออกเป็น5ส่วน4ส่วน5ส่วน4ส่วนส่วนหนึ่ง เอาทรัพย์ไปฝังดินไว้ ส่วนที่2เอาไปใช้หนี้เก่า ส่วนที่3เอาไปให้เขากู้ส่วนที่4เอาไปทิ้งสู่เหว ส่วนที่1เอาทรัพย์ไปฝังดินไว้คือนำทรัพย์ไปฝากไปเก็บไว้ใช้ในตอนแก่หรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย หรืออีกในหนึ่งเอาทรัพย์ไปฝังดินไว้คือเอาทรัพย์ไปสร้างบุญสร้างบารมีไปทำบุญไปทำทานไปทำบุญหล่อพระเขามีบุญหล่อพระเหรอเอาทำบุญร่วมกับเขา แล้วก็กรวดน้ำลงดินบอกนางธรณีธรณีคือดินนั่นหมายถึงว่า เรานำทรัพย์แปรไปเป็นบุญเทออกมาเป็นน้ำกรวดลงดินฝากนางธรณีหรือฝากดินเอาไว้ท่านจึงมีคำพูดว่า ส่วนที่หนึ่งนำทรัพย์ไปฝังดินไว้คือนำไปเป็นทรัพย์ไปเป็นบุญเทลงดิน ฝากนางธรณีฝังเอาไว้เป็นพยานบุญของเรานะว่าเราได้สร้างบุญบารมีและกรวดน้ำลงดินสอง เอาไปใช้หนี้เก่า พ่อแม่ผู้มีพระคุณได้บุญที่สุดถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ พ่อแม่คือผู้ที่เรา สร้างบุญบารมีกับท่านแล้วบริสุทธิ์ใจแล้วได้บุญที่สุดอย่าทิ้งพ่อแม่ สาม เราเป็นหนี้ชีวิตท่านไงก็ไปใช้หนี้เก่าสามเอาไปให้เขากู้ เมื่อเรามีครอบครัวมีผัวมีเมียก็ต้องมีลูก โยมอย่าถามนะเอาทำไมต้องมีลูก มาถามพระได้ยังไง <laughs> หลวงพ่อบวชมาแต่น้อย มี50แล้ว ไม่เคยมีครอบครัว อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย อยู่คนเดียวแสนสนุก อยู่คนเดียวแสนเป็นสุขถึงไม่สนุกแต่ก็สบาย <laughs> อยู่แบบมีคู่ <laughs> แสนจะเป็นสุข แล้วก็อาจจะสนุกแต่มันไม่ค่อยสบายใจนะถูกไหมอยู่คนเดียวสบายใจ พอมีลูกมีเต้าเหล่าหลานก็ต้องเลี้ยงเขาการเลี้ยงเขาก็คือการแบ่งทรัพย์ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหมือนเอาไปให้เขากู้ พอเราเฒ่าขึ้นมาแก่ขึ้นมา ห้ามตายก่อนนะ ถ้าอยากแก่นี่ไม่ยากห้ามตายห้ามตายพอแก่มาปั๊บ ลูกๆเขาจะมาเลี้ยงเราดูแลเรา นั่นแหละเขาเรียกว่า เอาไปให้เขากู้ แล้วสุดท้ายพอเฒ่าพอแก่เขาก็เลี้ยงดูแลเราเห็นไหม ถูกไหม สุดท้ายทิ้งสู่เหวคือนำเงินไปใช้จ่าย ทิ้งลงปากเอาแนวอยู่แนวกินลงไปทิ้งลงในตัวใส่เสื้อผ้าของใช้ของสอยทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลบริโภคอุปโภค คือนำเงินนำทรัพย์ไปทิ้งลงเหวทำไมบอกว่าเอาเงินต้องไปทิ้งลงเหวก็ทิ้งเท่าไหร่มันไม่เต็ม <laughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม อิ่มได้พรุ่งนี้ก็ต้องมากินอีก ถูกไหม ฉะนั้นแล้วนี่ทรัพย์ท่านแบ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าทำงานเพื่อเก็บรอใช้ตอนแก่ ไม่ทำบุญหรอก เก็บเงินเดี๋ยวตอนแก่ไม่มีใช้ ไม่ซื้ออะไรหรอกกินอะไรก็ไม่กินหรอกเก็บเงินไว้เยอะๆเดี๋ยวแก่จะไม่มีเงินใช้แน่ ถ้าเกิดตายก่อนแก่จะทำยังไงนะเห็นไหม เพราะนั้นเราจึงสร้างบุญสร้างบารมีมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนั้นดีที่สุด บอกเลยมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันดีที่สุด อยากดวงดีต้องทำดวงให้ดีด้วยวิธีการสร้างบุญบารมีอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร 2. หาเวลาบ้าง หลายคนก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะเป็นหนี้เยอะ มีครอบครัวแล้วก็ไม่มีเวลาต้องทำงานต้องเก็บเงินเยอะๆเพื่อใช้หนี้ต้องเก็บเงินเอาไว้ ใช้ ตอนเกษียณเยอะๆแต่สุดท้ายแล้วปัจจุบันมีชีวิตอยู่ที่เราแข็งแรงโอเค บุญเราก็ไม่ไปทำกับเขาวัดก็ไม่ไปสวดมนต์ก็ไม่ไปปฏิบัติธรรมก็ไม่อะไรเลยก็ทำบุญอยู่แล้วนี่ก็พระเดินผ่านหน้าบ้าน หลวงพี่ หลวงพี่ อะไรโยมอะไร มานี่มานี่นิมนต์จะใส่บาตร โอเคโอเคโอเค พระก็เดินไป ไม่ต้องให้พรนะไปเลยหลวงพี่ได้บุญแล้วอยู่ในใจ มีนะโยมแบบนี้มีนะมีจริงๆเคยเห็นด้วยตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่ท้องพ่อนี่เห็นอยู่นะโยมที่เป็นแบบนี้ คือรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่าโยมทำบุญให้ตั้งใจหน่อยเอาก็ได้บุญแล้วบุญอยู่ที่ใจ แล้วหลายคนที่มีความเข้าใจผิดว่าบุญคือการเอาเงินไปให้พระหรือไปใส่ซองไม่ใช่อย่างเดียวนะพระเอาปัจจัยโยมไปใช้ในทางที่ผิดนี่ช่วยกันบาปเลยนะโยมก็บาปพระก็บาปนะ <laughs> หลายคนที่มีความเข้าใจว่าทำบุญคือเอาข้าวใส่บาตรเท่านั้นแหละไม่ทำอย่างอื่นเลย สุดท้ายแล้วบารมีเรามันไม่ครบ เหมือนโยมกินข้าวเลยโยมกินแต่ข้าวกับ อะไรอะ โยมกินข้าว กับผักอย่างเดียว โยมก็ไม่ได้วิตามินอย่างอื่นเลยเนื้อก็ไม่ได้นมก็ไม่ได้ไข่ก็ไม่ได้ผลไม้ก็ไม่ได้ได้แต่ผัก ทานข้าวแต่ แบบนี้ เราก็ไม่มีวิตามินบำรุงร่างกายได้อยู่ ได้สารอาหารแต่มันไม่ครบเหมือนเราทำบุญ ใส่บาตรเราไม่ได้บุญเลยหลวงพี่ ได้ เอา ได้บุญไหมเอาได้ แต่มันไม่ครบอะโยมเอาทำไมไม่ครบเป็นเรื่องมากจังเลยพระนี่ หลวงพ่อมหาน้อยนี่เรื่องมากนะ เขาให้อะไรใส่อะไรก็เอาไปสิ ทำไมต้องมาสอนโยมเทศบอกโยมโอ้ย โยมขออนุญาต เทศบอกวิธีการทำบุญหน่อยเถอะ เพราะเสียดายเงินที่โยมหามาได้ด้วยความยากลำบากกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเดียวโอ้ยเหงื่อไหลไข่ย้อยเลือดตาแทบกระเด็น นี่ยิ่งเป็นแม่ค้านะ กว่าจะไปเตรียมอาหารขายกว่าจะต้องเตรียมขายกว่าจะต้องดูแลลูกค้า กว่าจะต้องดูแลลูกค้ากว่าจะต้องดูแล เอาใจใส่ เอาใจลูกค้าเดี๋ยวเขาหนีเดี๋ยวไม่มากินอีกเดี๋ยวไม่มีลูกค้าประจำกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนี่ได้กำไร5 บาทแบบนี้ โอ้กว่าจะได้นี่ยาก ฉะนั้นเวลาทำบุญนี่ พระก็เลยอยากแนะนำวิธีการทำให้มันคุ้มค่าไง หนึ่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องทำบุญมิติเดียวเราทำหลายๆอย่างถ้าเรา ใส่บาตรมื้อนี้ก็ใส่บาตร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 เราก็จะได้อานิสงส์อย่างเดียว แต่ถ้าเราทำอย่างอื่นด้วยเช่น ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ จะได้อานิสงส์อย่างอื่นด้วยนะ ไปสวดมนต์ได้ความฉลาด ไปสวดมนต์ได้สมาธิไปสวดมนต์ได้ อุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรไปสวดมนต์ได้ ความหมายแห่งบทสวดมนต์แปลนั้นๆไปนั่งสมาธิ ได้รู้จักการฝึกจิตได้รู้จักการควบคุมสติได้รู้จักการควบคุมอารมณ์นี่ยิ่งไปนั่งสมาธิมีครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะดีๆนะ ฉลาดกลับบ้านเลย บางคนไปนั่งสมาธิแล้วก็โง่กลับมา <laughs> ห้ามโง่นะโยมนั่งสมาธิต้องฉลาดนะ ท่านจึงเรียกว่าทำบุญทำกุศลไงทำบุญก็คือทำบุญทำกุศลก็คืออะไร ทำบุญก็คือทำบุญ สร้างบุญบารมีทำกุศลคือทำแบบฉลาด ถ้าทำบุญอย่างเดียวอันนี้ทำแบบซื่อบื้อเลยนะแต่ถ้าทำบุญและทำกุศลอันนี้ทำบุญแบบฉลาด ต้องมีความเข้าใจในบุญที่ทำ ขั้นตอนในการทำ เพราะเงินทองหามายากกว่าจะได้แต่ละสบาทแต่ละบาท เมื่อทำบุญแล้วเนี่ยต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำไป ถูกไหม หาเวลาไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์บ้าง เพราะมันเป็นการสร้างบุญบารมีอีกมิติหนึ่ง แล้วบอกเลยนะว่าการทำบุญให้ทาน ได้บุญ เช่นบริจาคทรัพย์ใส่บงใส่บาตรทำบุญด้วยเงินทองโอนไปโอนมาทำบุญกับโรงเรียนทำทาน ทำบุญทำทานนั่นนี่นู่น ได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีลนะ อันนี้เอาหลักของ ธรรมะในพระไตรปิฎกมาพูดเลยนะ การทำบุญบริจาคทำไมถึงบอกว่าได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีลรู้ไหม การทำบุญบริจาคเสียสละแบ่งปันปัจจัยเงินทอง เมื่อเราทำบุญบริจาคไปแล้วเราได้บุญมีความสุขทางใจของที่เราทำของที่เราบริจาคของที่เราให้ มันอยู่ได้ไม่นานนะ มันก็ผุก็พังก็บุสลายไป ประโยชน์มันจะได้กี่ปี แต่ การที่เรามีศีลเนี่ยประโยชน์มันได้ตลอด จนตายเลยนะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วได้บุญ ได้บุญตรงที่เรามีเมตตาต่อสรรพสัตว์ต่อทุกคน ก็มีแต่คนรักเราอ่ะ ก็มีแต่คนปรารถนาดีเพราะอะไรอานิสงส์ของการที่เราไม่ฆ่าสัตว์ แล้วเราก็ไม่มีศัตรู ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวตำรวจมาจับ ไม่ได้ไปตีหัวใครไม่ได้ไปทำบาป ถูกไหม นี่ ถ้าเราให้ทานแบ่งปันเสียสละใส่บาตรทุกวัน เนี่ย บอกบุญโยมมาร่วมบุญหล่อพระนะเอาทำบุญหล่อพระกับหลวงพ่อ แต่อย่าทำอย่างเดียวหาเวลาไปสวดมนต์ด้วยหาเวลาไปนั่งสมาธิ ด้วย หาเวลาไปทำบุญมิติอื่นๆทำบุญหลายๆมิติมันมีเยอะมาก10 อย่างนั่นแหละ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะทำบุญอะไร ฟัง ฟังนะถ้าคิดไม่ออกว่าจะทำบุญอะไรคือหนึ่ง คิดดี พอคิดดีปุ๊บ ทำดี พอทำดีปุ๊บพูดดีด้วยไม่ใช่ทำแล้วโอ้โหปากเป็นพิษ หลวงพ่อไปเห็นโยมทำลงทาน มาให้ได้เด้อโยม ครอบครัวลูกสาวฝาแฝดน่ารักมาก โยมอะไรนี่ เจ้าฟ้าลดากับนภัสรานี่ โยมมาประจำ มาให้ได้เด้อ